เปิดโกดังขายให้เช่าเครื่องจักรกลหนัก รถบรรทุกหนักมือสองอุบล ร้าน SB Motor ของเรามีเครื่องจักรกลหนักทุกประเภท รถบรรทุกหนัก สภาพดี ราคาถูก เยอะที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี
ทางเรามีเครื่องจักรหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถขุดแมคโครหลากหลายขนาด รถเกรดเดอร์เกลี่ยดิน หลากหลายรุ่น รถบดดิน ล้อเหล็กล้อยางสั่นสะเทือน รถแทรกเตอร์ ตีนตะขาบ แท็กเหล็กแท็กยาง รถบรรทุก 6 ล้อ 10 ล้อ หลากหลายขนาด หลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อ
ตลอดจนเครื่องมือเครื่องจักรโมบายสำหรับใช้ในงานภาคสนาม ตลอดจนเรายังมีอะไหล่เครื่องเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกหลากหลายรุ่นหลากหลายประเภท และเรายังมีกระบอกไฮดรอลิกทุกขนาดมาให้เลือกแน่นๆ จุกๆ ทั้งนี้เครื่องจักรรถบรรทุกของเรามีทั้งปรับปรุงสภาพพร้อมใช้ หรือลูกค้าบางคนที่อยากได้รถราคาถูกๆก็ซื้อตามสภาพเอาไปปรับปรุงสภาพหรือซ่อมเองก็ได้นะครับ
สำหรับลูกค้าที่จะมาดูเครื่องจักรกลหนักรถบรรทุกตัวจริง สามารถนัดคิวเวลามาลองรถได้เลยครับ ทางเราจะได้เตรียมรถเตรียมช่างไว้ให้เพื่อนๆลองได้เลย หรือจะพาช่างพาคนขับมาลองทดสอบขับได้ครับ ทางร้านยินดีให้ทดลองทดสอบขับจนพึงพอใจเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ หรือสอบถามทางช่างเราก็ได้ครับ เรื่องอะไหล่เรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ยินดีแนะนำตอบทุกคำถามนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ทางเราไม่กัดครับ
ถ้าลูกค้าพอใจตัดสินใจซื้อกับทางร้าน ทางร้านก็มีบริการติดต่อรถขนส่งในเครือให้ได้ครับ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศเลย ใช้เวลาเพียง 1-2 วันก็ถึงครับ แต่เนื่องจากเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ อาจจะมีค่าขนส่งค่าใช้จ่ายก็คิดตามระยะทางจริงครับ
ลูกค้านอนรออยู่บ้านได้เลย ส่งถึงบ้านแน่นอนครับ ลูกค้าท่านใดที่มีรถเทรลเลอร์มาขนเอาเอง ทางเราก็มีบริการรถยกใส่ขึ้นเทรลเลอร์ให้ครับ ส่วนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ส่วนเรื่องเอกสารคู่มือทะเบียนรถ ทางร้านเราเกือบทุกคันมีเอกสารคู่มือทะเบียนรถครบทุกคันนะครับ แทบจะใช้งานได้เลย สบายใจเรื่องเอกสารทะเบียนมีใบเสร็จ ใบเสร็จรับเงิน สัญญาออกให้ทางบริษัทแน่นอน สบายใจหายห่วงได้เลยครับ
แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเอง สามารถโทรสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางร้านได้เลยนะครับ จนพอใจจนชัวร์แล้วท่านจึงค่อยดำเนินการโอนชำระเงิน แล้วรอรับจัดส่งของได้เลยครับ
สำหรับพิกัดร้านของเราอยู่เส้นเดียวกับห้างเซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับ ขับมาทางฝั่งอำเภอวารินนะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำมูลมาแล้วก็เลี้ยวซอยซ้ายมือเลยนะครับ ขับเข้ามาประมาณ 700-800 เมตรนะครับ ก็จะถึงร้านของเราแล้วสังเกตเลยนะครับ จะมีป้ายสีเหลืองๆอยู่ขวามือนะครับ SB Motor นี่ป้ายอย่างนี้เลยนะครับ ขับเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ สังเกตจะมีเครื่องจักรรถบรรทุกจอดเรียงให้เลือกชมอยู่นะครับ ร้านของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับการประปาส่วนภูมิภาคตรงกันข้ามกันเลยนะครับ สังเกตจะมีแท้งหอคอยการประปาอยู่นะครับ ใกล้ทั้งสนามบิน ใกล้ทั้งสถานีขนส่งบขสนะครับ เดินทางมาง่ายนะครับสำหรับใครที่มาไม่ถูกหรือจะสอบถามยังไงก็โทรมาได้นะครับ เบอร์ 0805502701 ผมเอกยินดีต้อนรับนะครับ